สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมมาหนึ่งห้านะครับผมในรอบเฉพาะกิจแล้วก็หนึ่งเก้า แล้วก็มาสามหนึ่งนะครับผมสายวิ่งสายรูดสามหนึ่งในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็มา หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหก ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับเจ็ดนะครับผมมาแปดเจ็ด สำหรับแปดเจ็ดนะครับผม แอดมินเจาะให้ทางไลน์กลุ่มนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี สองห้าสองหกนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผมสามตัวแตกนะครับผม หกหนึ่งสองในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มแอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี สองห้าสองหกนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม สำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สี่กับเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า แล้วก็สี่แปดนะครับผม จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหกนะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม หกสี่สอง สองสี่ห้า สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดสี่นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลือกกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ